Pay it forward นะครับ เกือบแล้ว อ่านะครับง่ายๆ ก็เชิญชวนทุกคนนะมาร่วมกันบริจาคนะครับง่ายๆซื้อกระเป๋าแค่ ห้าสิบ บาท แถมแมสด้วย แล้วก็ยังมีสายคล้องแบบ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับ ก็มาช่วยกันนะฮะ มารวมพลังกันเนาะโอเค เพลงสุดท้ายนะครับ <laughs> นี่เบื่อกันเหรอ หมายความว่าอะไร เบื่อกันหรือยังฮะ เต็มใจหน่อย ถ้างั้นอีกแปดเพลงนะ โอเค จัดไป เราเล่นเราเล่น เพลงสุดท้ายครับเพลงสุดท้าย <laughs> เป็นเพลงที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะร้องได้นะครับอ่าเป็นเพลงที่ร้องในงาน wedding ด้วย โอเค เพลงนี้ครับ เธอทั้งนั้น ใครจำเนื้อได้ช่วยร้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นจึงยิ่งใหญ่สักเท่าไร สุดยอด เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองถูกต้องบอกแล้วไง นั่นแหละถูกต้อง ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก